อีกอานิสงส์หนึ่งที่จะมาในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็คือร้านอาหารนะครับปีนี้คึกคักกว่าปีที่แล้วอย่างชัดเจนเลยครับ นายนางฐนิวรรณ กุลมงคลนายกสมาคมภัตตาคารไทยนะครับบอกว่าแนวโน้มธุรกิจอาหารในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยจะเติบโตกว่าปีที่ผ่านมาประมาณถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับจากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าไทยมากกว่าปีที่แล้วแต่อย่างไรก็ตามนะครับปรากฏว่าไอ้การเติบโตเนี่ยมันเป็นแบบกระจุกอยู่ในตัวเมืองท่องเที่ยวใหญ่ๆครับเช่นเชียงใหม่ภูเก็ตเป็นต้นส่วนทิศทางตลาดธุรกิจร้านอาหารในปีหน้าคาดว่าก็น่าจะโตจากปีนี้อีกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปัจจัยจากราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นปริมาณร้านอาหารที่เข้ามาในระบบมากขึ้นและจำนวนนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยในปีหน้าเพิ่มขึ้นนะครับขณะที่นายเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นักวิชาการอาวุโสก็เปิดเผยแนวโน้ม ห้า อาชีพที่ทำแล้วรุ่งนะฮะและ ห้า อาชีพที่ทำแล้วร่วงในปีหน้านะครับเอามาดูกันฮะใครอยู่ในอาชีพไหนก็จับจองกันนะครับห้าอาชีพที่รุ่งในปีหกเจ็ดอาชีพเกี่ยวกับการท่องเที่ยวครับคาดการณ์ว่าตัวเลขท่องเที่ยวต่างชาติมาก็น่าจะช่วยให้อาชีพนี้ดีขึ้นอาชีพเกี่ยวกับสุขภาพความงามโดยเฉพาะผลิตจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพเพราะว่าคนสูงอายุเยอะขึ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับเช่นผู้จัดการฝ่ายเทคโนโลยีนักพัฒนาซอฟต์แวร์อาชีพเกี่ยวกับการตลาดดิจิทัลและสุดท้ายก็คือเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมรองรับเศรษฐกิจที่เรียกว่า บี ซี จี Model ทีนี้มาดู ห้า อาชีพร่วงปีหน้าครับสายบัญชีนะฮะคือทำบัญชีเนี่ยจะถูกแทนด้วยเทคโนโลยีเอาเครื่องคอมพิวเตอร์มาทำแทนได้นะครับแรงงานอุตสาหกรรมครับจะเอาแขนกลหุ่นยนต์เข้ามาใช้มากขึ้นเกี่ยวกับบริหารทางการเงินนะฮะอาจจะเป็นหมายถึงสายธนาคารรวมไปถึงการบันทึกและนับสินค้านะครับอันนี้ก็อาจจะหมายถึงเสมียนและรวมไปถึงการขายของออฟไลน์นะครับเนื่องจากว่าผู้บริโภคคนไทยตอนนี้เนี่ยซื้อสินค้าทางช่องทางออนไลน์มากขึ้นกว่าเดิมครับ